สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้ก็ มีข่าวนะครับ เปิดตัวเครื่องใหม่อีกแล้วนะครับผม จริงๆเป็นเครื่องเดิมนี่แหละครับ แต่เป็นรุ่นอัปเกรด แล้วก็มีรุ่นที่เปิดขายผ่านเว็บ Bitmain นะครับ ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปสั่งกันได้ แต่ว่า ตอนนี้นะครับ อาจจะหมดแล้วนะ หมดอีกแล้ว สุดยอดไปเลย หมดตลอด ก็จะเป็นรุ่นของ เครื่องขุดนะครับ ตัวเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันเปรียบเทียบระหว่าง dealer จีนนะครับกับ Bitmain นะครับ ว่าอันไหนมันถูกมันแพงกว่ากันนะครับ รุ่นที่เปิดขายนะครับก็คือ แดนแดน มันคือ S19J Pro 100 TH นะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะครับที่Bitmain เพิ่งเปิดขายไป เมื่อตอนรู้สึกผมจะเห็นล่าสุดนะ ที่มันเปิดขายตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับ ตอนนี้หัวค่ำปุ๊บหมดปั๊บเลยนะครับผมอย่างรวดเร็วนะ มันหมดเร็วจริงๆ ทุกสินค้านะครับ ออกปุ๊บหมดปั๊บนะครับ ก็ตัวนี้เป็น S19J นะครับ Pro 100 TH นะครับ ก็วางจำหน่ายที่ราคา 10,000 ดอลลาร์ แล้วก็ชิปปิ้งใน 10 วัน ทำการนะครับ ก็เหมือนกับที่เราเอาเข้าจากจีนแบบผ่าน dealer นะครับ ก็ประมาณ 10 วันทำการเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ 10,000 ดอลลาร์เนี่ยมันกี่บาทนะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน ผมขอเอาเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ บางคนบอก เอ้ยพ่อค้าบวกแพงหรือเปล่านะครับผม เราก็บวกค่าดำเนินการแค่ 10% นะครับ 10,000 นะครับ เพราะสินค้ากำไร 10% นี่ก็ถือว่าเป็นสินค้าทั่วไปเลยนะ อาจจะทั่วไป 20% ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้บวกเยอะมากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันก็สูงนะ เวลาของต้องติดตามต้องอะไรนะครับ อันนี้ 10,000 ดอลลาร์นะครับ ก็ คูณด้วย rate ดอลลาร์ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวขอดู rate ดอลลาร์ก่อน rate ดอลลาร์นะครับ Rate ดอลลาร์ 33.3 นะครับ ขึ้นมาอีกแล้วนะ เราก็เอา10,000 ดอลลาร์นะครับ คูณ 33.3 นะครับ บวกกับค่าธรรมเนียมการโอน 1,200 นะครับ แล้วก็บวกกับค่าชิปปิ้งนะครับ อยู่ที่ประมาณ 199 ดอลลาร์นะครับ 199 ดอลลาร์ผมขอใส่ตรงนี้นะ 6,626 บาทนะครับ บวกด้วย 6,626.9 บาท ก็จะอยู่ที่ 340,000 บาทนะครับผม อันนี้คือราคาบวกเงินโอนแล้วก็บวกค่าส่งนะครับ แล้วมีค่าอะไรอีกนะครับ ภาษีนำเข้านะครับ หรือภาษีมูลค่าเพิ่มทั้ง2อย่าง ภาษีนำเข้านะครับ คูณด้วย 1.1 ก็คือ 10% นะครับ ก็จะเท่ากับ 374,909 บาทแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับ คูณกับค่าของจริงๆมันมีค่าดำเนินการอยู่ประมาณ500 1,000นะครับ แต่เดี๋ยวเราคูณกับภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ก่อนนะครับ คูณกับ 1.07 นะครับ ก็อยู่ 401,000 แล้วนะครับ บวกค่าดำเนินการเอาเข้าอีกประมาณ 1,100 ก็ตก 402,000 นะครับ อันนี้คือซื้อผ่านเว็บนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นราคาที่ซื้อผ่านร้านเราล่ะ เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าใครอยากได้บิลแวตอะไรเงี้ยถูกต้องก็แนะนำซื้อผ่านเว็บ หรือใครอยากซื้อผ่านเว็บไม่เป็น ฝากเราสั่งซื้อได้นะครับ มีบริการรับสั่งซื้อ คิดก็คือ 5-10% นะครับ คิดค่าดำเนินการประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูราคารายได้กันนะ ตอนนี้S19J Pro ตัว 104 TH แล้วก็ขายอยู่ที่ 399,000 วันนี้ลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะลงมา 44500 นะครับ ตัวนี้ก็ลงมา 39500 งั้นอาจจะถูกกว่าผ่านเว็บ Bitmain นะครับ วันนี้ก็ตัวของ ตัวนี้ก็ ตัวพวกนี้ยังไม่มีราคามาวันนี้นะครับ ขอยืนเป็นราคาเดิมก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น199นะครับ อันนี้ตัวนี้1246 85 TH รู้สึกจะมีราคาอยู่ เดี๋ยวผมขอดูราคาแป๊บหนึ่งนะครับ1246 219ลงเยอะตัวนี้219นะครับ ตัวนี้ลงมา ตัวนี้199โอเค ราคาประมาณนี้นะครับ อ๋อ มีตัวที่ L2 นะครับ วันนี้มี L2 มือ 2 ราคาถูกมานะ L2 มือ 2 อยู่ที่ 30,000 ก็ค่อนข้างถูกนะครับ L2 มือ 2 ก็เป็นตัวที่ทนอีกตัวหนึ่งเลยนะ ก็แนะนำอยู่ วันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ตัว L2 มือ 2 แล้วก็ S19 อ๋อ มีอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามานะ Advance ใหม่ ผมขอแก้ตัวนี้เลยแล้วกัน 90 TH เป็น S9 S19i นะครับ ตัว 92.5 TH นะครับ รุ่นมันจะเยอะไปไหนนะครับ ราคาอยู่ที่ 309,000 นะครับ 309,000 นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ S19i โอเค ประมาณนี้ แล้วมีอะไรอีก อ๋อ วันนี้มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ เป็นDock mini นะครับผม เราก็ได้สั่งมาแล้ว เดี๋ยวไว้จะมารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆดูกัน ว่า Dock mini นะครับ ตัว Wi-Fi นะครับ เป็น Dock mini Wi-Fi เดี๋ยวขอเพิ่มตรงไหนดี Dock mini Wi-Fi นะครับ Dock mini Wi-Fi Dock mini Wi-Fi นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ตัวนี้ราคาเพิ่มมานะ 349 เพราะว่าตอนนี้ของหายากขึ้นนะครับ Dock mini Wi-Fi นะครับ อยู่ที่ราคา เดี๋ยวผมขอดูราคาแป๊บหนึ่งนะครับ Dock mini Wi-Fi เนี่ย จะแพงขึ้นมาจาก Dock mini ปกตินะครับ Doge mini WiFi อยู่ที่ 36,900 นะครับ ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ มันก็จะดีตรงที่ว่ามี Wi-Fi นะครับ ต่อที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเดินสายแลนหรือว่าต่อเน็ตใหม่ สามารถใช้ Doge mini WiFi ได้ทุกที่ที่มีปลั๊กนะครับ ใครเอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์ก็ง่ายขึ้นนะครับ ต่อตรงแผงเลย อันนี้ก็จะทำได้นะครับ ต้องลอง test นะครับ ก็น่าสนใจ เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาผมอาจจะไปลองนะครับ ต่อตรงแผงโซลาร์เซลล์เลยอะไรอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตรายได้ อัปเดตรายได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราขออัปเดตรายได้อิงเปลี่ยนเว็บบ้างนะครับ เป็น เว็บ viabtc นะครับอ้าว รหัส อย่างนี้เราเอาตาม pool เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น pool viabtc นะครับ ใครที่ยังไม่สมัคร pool ก็มาสมัครได้นะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะรายได้ของตัว 100 TH เราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ก็จะอยู่ที่ 33.04 ดอลนะ แต่ถ้ายังไม่หักไฟก็อยู่ที่ 37 ดอลเอาที่ไม่หักไฟนะครับ เพราะว่าไฟเดี๋ยวเราคำนวณเองเป็นบาทนะครับ เป็นหน่วยละ 4 บาท 377.12 37.12 นะครับ เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะฮะ30 เท่ากับ 37.12 คูณด้วย 30 วันนะครับ คูณด้วย 34 บาท อ้าว เลขหายนะ 37.12 คูณ 30 37.12 คูณ 30 ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 37,000 ต่อเดือนนะครับ อันนี้คืออิงเว็บ viabtc นะครับ 37.12 37.12 คูณ 30 คูณ 33.4 นะครับ ก็ทำเป็นเดือน โอเค รายได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น Litecoin Dogecoin ล่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น รู้สึกในเวียจะไม่มี ให้เราอ๋อมีเลือกได้นะครับ โอเค แต่รายได้นี้มันยังไม่เป๊ะมากนะครับมันยังไม่รวมกับเหรียญ Doge งั้นขอกลับไป ที่ ASIC Value ของเราดีกว่านะ หรือ Antpool นะ ไอตัวรายได้ของตัว Litecoin มันจะไม่รวมกับ Dogecoin นะครับ มันก็เลยจะไม่เป๊ะเดี๋ยวเรามาดูตรง L7 ตรงนี้ วันนี้ก็ มี L7 หลุดมานะครับตัว 9,500 mH นะก็เริ่มสั่งได้ตัวเดียวนะครับ ก็ตอนนี้รายได้มันอยู่ที่ 4,919 นะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรามาอัปเดตตัว Litecoin บ้างนะครับ 4919 ก็เพิ่มขึ้นนะ Litecoin เพิ่มขึ้น Litecoin Dogecoin เพิ่มขึ้นนะ ก็จะคืนทุนประมาณ 4 เดือนเหมือนเดิมนะครับอันอื่นก็ 5 เดือน 6 เดือนนะครับ L3 ราคาปรับไหม ตอนนี้ก็ยังขายราคาเดิม 36,900 นะครับกับ 35,900 Doge mini ขึ้นมาหน่อยนะครับ34 กับ 36 ตัว LT5 ตัวนี้ลงมาหน่อยนะครับ อยู่ที่289 นะครับ289 อันนี้ขึ้นมาหน่อย 259 นะ249 เท่าเดิมนะครับโทษที ตัวนี้ ทำได้289 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ LT5 Pro กับ LT5 รายได้ใช้ได้เลย ส่วนถ้าใครเน้นบิตมั่นคงนะครับก็มา Bitcoin แต่รายได้ก็ลดลงมาหน่อยนะครับตัว ของ ราคามันก็ลดลงมานั่นแหละนะครับผม แต่ก็ยังลงไม่เท่ากับรายได้นะครับ ก็อยู่ที่เดี๋ยวผมลองมาเปลี่ยนเป็นที่ ASIC Value ดิ ว่ารายได้มันจะเปลี่ยนแค่ไหนนะครับ ขอไปที่ตัว 100TH เหมือนกันนะ ตัวของ S19J Pro 100TH นะครับใช้เลขนี้เลย 1326 ในนี้ขึ้นรายได้เยอะกว่านะครับ เยอะกว่าของตัวเวียนะครับ อาจจะเป็นเพราะเหรียญที่ได้รายได้เยอะนะครับ ไม่ใช่ตัว Bitcoin ทำให้เว็บมันเลยคำนวณได้ไม่ตรงกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าจริงไหมนะครับ เราก็มาที่ What to Mine แล้วก็มาดูที่ Miner นะครับ แล้วเราก็มาดูที่ S19 นะครับ ตัว 100 TH อ่ะ ตัวเดียวกันเลยก็ได้นะ เห็นไหม มันจะเหรียญที่รายได้สูงสุดนะครับ ไม่ใช่ตัวของ ไม่ใช่ตัวของ Bitcoin เป็น PPC ทำให้รายได้ของ ASIC Value อ่ะมันสูงกว่าตัวของ viabtc แต่ถ้าเกิดขุด Bitcoin มันก็ 37 พอๆกันนะครับ ถ้าเกิดเราไปขุด PPC เราก็ได้ 39.45 นะครับ ก็จะรายได้เนี่ยมันเป็นการประมาณการนะครับ บวกลบ 10% นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น 39.45 นะ ก็จะกลับมา 10 ถึง 11 เดือนคืนทุนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพราะราคามันก็ลงมานะครับ อันนี้ก็ทำได้ที่ 44 นะครับ ตัวนี้อาจจะทำได้ที่พรุ่งนี้นะครับ ราคาพรุ่งนี้ผมว่าจะลงมาหน่อยนะครับ เป็น 390,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 12 เดือนคืนทุนก็ประมาณปีหนึ่ง ซึ่งเครื่องก็จะเป็นประกันของ Bitmain นะครับ 1 ปี แต่มีค่าจัดส่งเคลมนะครับ โลละ 1,800 นะครับ ค่าจัดส่งเคลมไปกลับระหว่างไทยไปจีนและกลับนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็มีดำเนินการจัดส่งให้แต่มีค่าบริการนะครับ ประมาณนี้ S9 เนี่ยมันมี S9 ที่เป็นประมาณนี้นะ 14,900 นะครับโอเค ก็เพิ่มวันนี้ก็คือ Doge mini WiFi นะครับ แล้วก็ Bitmain นะครับ เปิดขายตัว S19J ที่ราคา 10,000 ดอลลาร์นะครับ งั้นถึงบอกนะครับว่าราคาที่เราขายเนี่ย มันเป็นราคาปกติไม่ได้แพงเกินไป แต่ Bitmain มันขายมาแพงด้วยนะครับ แล้วราคาแต่ว่าบางทีถ้าเกิดเหรียญมันราคาดี แสดงว่า Dealer เราก็จะปรับขึ้นราคา แต่เราดำเนินการต่างๆเนี่ย เราก็คิดประมาณ 10% บวกลบนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ การรีวิวราคานะครับของแต่ละเครื่อง แต่วันนี้ไม่ได้เอาราคา Z15 มาอัปเดตนะครับ D7 ก็ยังไม่ได้อัปเดตเพราะยังไม่มีของนะครับ ตอนนี้หาราคาได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีข่าวอะไรออกมาใหม่นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกันอีก ถ้า Bitmain มันขายมาถูกเนี่ย เราก็อาจจะเอาจาก Bitmain โดยตรงเลยนะครับ งั้นบางที Bitmain ขายเองก็ไม่ได้ว่าจะถูกนะครับ บางทีก็แพงเหมือนกัน โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจอะไรก็ inbox มาสอบถามที่ Jay BitcoinMiner นะครับ Line @jbitcoinminer หรือ Facebook นะครับ เครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย